สวัสดีครับ จะพามาชมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ชุดนี้ทางสวนได้ทำการสับท่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัดจาก แปลงต้นพันธุ์ของทางสวนนะครับ เตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลท่าเรืออำเภอนาหว้าจังหวัด นครพนมนะครับ สำหรับหญ้าหวานอิสราเอล ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พี่ๆนะครับให้ความสนใจแล้วก็ทำการสั่ง นะครับเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาทางสวนนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ จุดนี้ก็พร้อมปลูกนะครับ นะครับแนะนำให้ อบบ่มรากนะครับก่อนลงปลูกประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ ให้รากเขาแทงนิดหน่อย นะครับพอรากเขาเดินดีนิดขึ้นมาแล้วก็สามารถลงปลูกได้เลยนะครับ ก็จะช่วย นะครับ ลดอัตราการยุบตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดนะครับมีพื้นที่และก็ระบบน้ำดีอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะ ลงปลูกได้เลยนะครับโดยระยะแรก แนะนำให้พี่ๆนะครับให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สายพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับหญ้าหวานอิสราเอลก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook เพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามาได้นะครับหรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า นะครับซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ของทางสวนนะครับ แอด LINE นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย และมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ